คือ
ห้าหก
เรามาเจอตรงนี้กันกี่รอบแล้วเนี่ย
ห้า หกเจ็ดแปด
สงสัยสงสัยจะได้
โอ้
เก้า
แปด part อย่างที่คนดูเขาว่ากันละมั้งเนี่ย
เออก็น่าจะได้แปด
เอ
part แล้วนะ
อ
เออ ปะโถเอ้ย
อะโถเอ้ย
สวัสดีนะท่านผู้เจริญทั้งหลาย
เออ
เจริญไปด้วยปัญญาเจริญไปด้วยวาจาเจริญไป
ไป งา
โอ้
ด้วย
งา
เออ
จิตใจ
โอ้โอ้เหนื่อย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 
งา
เออเจริญได้หมด
เหนื่อยเหนื่อยเอามาเอามา
ท่านท่านผู้เจริญ
ไปลุยกันต่อ
งา
คุณผู้ชมก็มุมเดิมนะครับผม
มุมเดิน
มุมเดิมเส้นทางเดิม
เดิน
นะ
เดินไปปั๊บ แล้วก็
ไอ้
เออแล้วก็
ไอ้เส้นนี้แม่ง
ดิสแท็บ
จะเจอ
เดินจนเซียน
แล้วก็จะเจอแท็บ
และ
แล้วลุงก็จะบอกว่า
เอา ไม่มีว่ะ
อ้าว
เฮ้ยจริงเหรอของ
อ้าว
ใช่ใช่ของใหม่แล้ว
ใหม่นะเนี่ย
เอ้ยเส้นทางใหม่แล้วเนี่ย
เส้นทางใหม่เส้นทางใหม่
เออ เฮ้ยไม่มีแท็บเป็นไปไม่ได้
ทำไม
นี่มันของใหม่แล้วเนี่ยบ้านดอนหวายเนี่ยใช่ปะเนี่ย
เออแมนมาเนาะ
วิ่ง
มันแม
ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ก็วิ่งตลอด
ซ้าย
หวานนะ
นบอได้เดียวกูดอก
แม่งไม่เคยไม่เคยได้แดกใครเลยพี่ตัวนี้ อ่ะสรุปยังไงซ้ายหรือขวา
อ่ะ อ่ะประประชุมประชุม
ประชุมประชุม
อ่ะประชุม อ่ะส่อง
เนี่ยเราเราไปอันนี้บ้างไหมที่ตกปลาไหม
ไปที่ตกปลา fishing เหรอ
เออเออเออไปไหม
อ่าอ่าอ่า
เรายังไม่เคยไปเลยสักที
ไปไหม เออ
อ่ะ
ไป
ถ้าทางขวานี่แหละ
ไป
ใช่ใช่
ทางเดียวกันกับ
เออ
ข้างหน้าตรงไปเรื่อยๆสักพักเราจะเจอกับอีกานะครับท่านผู้เจริญ
ครับผม
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงวะ
จับ จับแดกแม่งได้ไหมครับผม
เราเราเราจะเจอ
ก็ก็ผ่านมาหลายรอบขนาดนี้ก็จำได้ดิวะ
เรา เราจะเจอแถบสองอันแล้วก็อีกาฝูงหนึ่งนะครับท่านผู้เจริญ
โอเคครับผม
อ่าตามไปตามไป
แล้วก็
แล้วแล้วแล้วท่านก็จะเหยียบแถบดังแก๊ปนะฮะผม
แล้วก็ทางซ้ายข้างหน้านี่ท่านผู้เจริญเราจะเจอกับกองขวดแล้วก็เราจะเจอฟิวนะมันจะนี่เราเจอแถบหนึ่งอันแล้วท่านผู้เจริญ
ข้างหน้าอีกาข้างหน้าอีกานะ
<laughs>
นะท่านนะ
พัดแถบสองอันเขาเรียกว่าอะไรครับ
โอ้ยเชี่ยตกใจ
อาจารย์
double tap
<laughs>
ใครจะชอบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
ใคร
ไอ้เชี่ยด้วยคน
ยังยังยัง
โอ้โหท่านผู้เจริญท่านก็หนีบแถบ
ใครใคร
ก็
ดัง
จะ
บอก
เกิน
ใครจะชอบ
ก็บอกอยู่ว่ามีกาก็ยังแลไปต่ำกาอยู่
ใครจะชอบเหยียบแท็บหรือใครจะชอบเหยียบอีกา ก็แล้วแต่
ครับผม
นะ แต่ผมชอบเหยียบแท็บเพราะแท็บมันหอมดิ
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ไหว เนี่ย roleplay ชิบหายเลย
เขา จำทุกคำพูดเป๊ะๆเลยเนี่ย
เออคุณ roleplay เกินไปแล้วนะจ่า
ไม่มีนี่ไม่มี
เหยียบเหยียบแท็บนี้ทีหนึ่งเหยียบแท็
ตอนนี้ไม่มี พอมี
เฮ้ยเดี๋ยว
บนี้ทีหนึ่ง
ดูป้ายก่อน ฟิชชิ่งโอเคตรงไป
fishing
ตรง
ไป
โอเค
ไปตรงไป
ฟิชชิ่งฟิชชิ่งไปไป
เฮ้ยอีกไกล
fishing fishing
อีกาอีกา
ไกลไกลใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อีกาอีกา
หายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรท่านผู้เจริญผม
โอเคโอเคโอเค
โอ้ปลอดภัยเว้ย
ผมมีอีกาอยู่ที่บ้านสี่คัน
โอ้เดี๋ยวสี่ตัว
อาสี่ตัว
อีกาเขาเรียกเป็นคันได้ด้วย
อ่าข้างหน้านี่ท่านผู้เจริญตรงตรงสุดนั้นเราจะเจอมือหนึ่งข้างท่านผู้เจริญ
โอ้ว่า อันนี้จื่อได้เลยจำได้แล้วว่าตอนนี้มีมือผู้ใดกับโบหัว
ใช่ มัน มัน
อ่ามือมือใครไม่รู้
ครับผม
แล้วมันจะมีปืน
อ่า
flare
แล้วก็
อาจจะ
gun
มี
มีเจ้าของ
หนึ่งอัน
มี flare อยู่
ไม่ฮอด เฮ้ยไม่ฮอดแฟบบ่
แมนแมนแมน
ใครใครจะเก็บระวังนะท่านผู้เจริญตรงนี้จะมีเศษเก้าอยู่
เออ เออมี
อ่าใครจะเป็นคนหยิบท่านผู้เจริญ
ผมผม
เฮ้ย
อ่าโอเคโอเค
ผมผมผมขอผมขอ
ตรงนั้นมีแฟนแต่มันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มันไม่มีนะ
เฮ้ยอะไรวะ
คือ
มีแฟน
ขอบคุณครับ
ท่านผู้เจริญเดินทางต่อท่านผู้เจริญ
ไป ไปดีกว่าเออไปดีกว่าไป
เงียบกิ๊บเลย
ระวัง
ไปดีกว่า
ระวังนะท่านผู้เจริญ
ทางหน้ามีอีกาครับท่านผู้เจริญอย่าครับอย่าครับ
เอออย่าอย่าอย่าแก๊ปนะฮะ
ท่านผู้เจริญเดี๋ยวผม ผมยิบ
เนี่ยท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญถ้าถ้าจะแก๊ปให้อีการร้องอีกแล้วเนี่ยผม
ท่านผู้เจริญเดี๋ยวถ้าผมแก๊ปอีกาปุ๊บให้คุณยิงอีกแฟร์เลยนะครับท่านผู้เจริญ
รอแฟนเลย โอเคไม่ได้
อ่ะ
แล้วมันก็วิ่งฝ่าไปเลยเนี่ยนะ
เฮ้ยไม่มาไม่มาไม่มารอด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 
เฮ้ยไม่มาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมันรอดเพราะว่าที่ผมมีอีกาอยู่ที่บ้านสี่คัน
สี่ตัว
เป็นอี
ว่าไป
เป็นอีกาซีคาร์ดเนี่ยท่านผู้เจริญ
โคตรโลเพเลย
สีดำโครเมียมเลยนะ
เฮ้ย ท่านผู้เจริญขวดขวดขวด
อะไร อ๋อขวดขวดขวด
ปวดอ๋อ
อย่างนี้
โอ้ยไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
โอ้ไผ่
อย่างนี้เขาเรียกว่า
ไผ่มาตีกันแถวนี้เนาะ
ตีขวดนี่
ผมไม่ชอบตีขวดผมชอบตีหม้อ
เฮ้ย
อืม ส่วนผมชอบตีชิง
ท่านผู้เจริญ
เดี๋ยว
ผมผม
ทางทางขวา
คุณคุณไม่มีชิง
ผมไปตีสามสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ทางขวาท่านจะพบกับเอ่อ
ครับผม
ยีราฟตัวหนึ่งท่านผู้เจริญ
ยีราฟตัวหนึ่ง
ยี่สิบสามสิบ
ไหนยีราฟ
เดี๋ยวนี่เกมเกมผีและสวนสัตว์วะ
เดินระวังทางหน่อยครับท่านผู้เจริญ
เสียงอะไรเสียงอะไร
ครับผม
เจ้านั่นแหละไอ้
รอบเนี้ย รอบเนี้ยเราจะต้องรอดออกไปให้ได้
ระวังเด้อ
เอ่อ
พี่จี้เรา
ถังน้ำมันอยู่ที่ผมไหมท่านผู้เจริญ
ครับ
ถ้า part นี้รอดไม่ได้โดนคนดูด่าแน่นอน
เออ part นี้รอดไม่ได้ไม่ได้แล้วนะ
ต้องรอดแล้วนะ
เออต้องรอดแล้วนะ
โอเค
โอเคคือ
เปลี่ยนคนนะ
โอเค
อยู่ดีๆก็โอ
โอเค
แปลว่า
เค
ไปเลยท่านผู้เจริญ
ตกลง
อะไร ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
ผมอยากผมอยากดูตูดบ้าง
เฮ้ยอีกา
ฝ่าแม่งเลยท่านผู้เจริญ ท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ได้ผล
โอ้โห
ไปไป
เอ
คุณทำแบบนี้ทำไมเทพ
อ
มัน
จ้า
มันเสียแฟร์กัน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอยากด่าผู้ทรงเจริญจริงๆเลย
มันเดินอ้อมก็ได้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
เนี่ย เนี่ยจากที่ลุงอยู่อะลุงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย
ใช่มัน
เนี่ยแค่เดินลงตรงเนี้ย
อ้อมได้ กูระเบื่อผู้เจริญจริงๆกูไม่น่ายิง flare gun ให้มันเลยกูน่าจะมา
มี นี่ไงนี่ไงโบสถ์โบสถ์เจอโบสถ์แล้ว
ไหนอะ
นี่ไงโบสถ์ข้างหน้านี่เห็นไหม
เฮ้ยแสดงว่าหมดอายุแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะ
อันนั้นบูด
อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่จะใส่ตอนเวลาไปงานแต่งอะนะ
เฮ้ยนั่นมันสูตร
อันนั้นมันสูตร
อ๋อโอเค
ยังยังเล่นเล่นอีกเลยเนี่ย
เราเคยเล่นด้วยเหรอ
เล่นแล้ว
เฮ้ยไม่เคยมุกใหม่
เออ
ระวังระวังระวังนะมีขวดเยอะมากตรงตรงโบสถ์
มุกใหม่ คุณรู้ได้ไงอะ
คุณคุณเอาหน้าทิ่มเข้าไปในประตูโบสถ์แล้วคุณจะได้เจอบางอย่าง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่คุณพูดจริงหรือพูดจริงเนี่ย
ใช่ผมพูดจริง
คุณ
เฮ้ยเย็ดแค่
ว่าอีหลีว่าอีเหล่น
ไหมได้ยินไหมได้ยินไหม ฟังฟังฟังเลยแปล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 มันบอกว่าสวัสดีท่านผู้เจริญ
ไม่ใช่ท่านสมาชิกเนี่ยเนี่ยฟังอยู่ฟังดูดีๆดิ
อ๋อ
เห็นไหมดูดูจุดดูจุดแดงทีนี้ดูจุดแดงเชื่อผมยังเนี่ย
ตรงนี้มี มี มีโน้ต
เนี่ยจุดแดงจุดแดงก็คือจุดที่เราอยู่พี่
โน้ตอุดมด้วย
เออจุดแดงมันคือจุดที่เราอยู่นะ
เห็นไหม
จริงเนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหมคุณดูดิคุณดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ
ไหนท่านผู้เจริญ
นี่นี่นี่เชิญเชิญเชิญครับอาจารย์
อ่ะเห็นไหมเลย
อ๋อ
เอ
อ่
ตรงนี้แหละท่านผู้เจริญ
อ เอ
า
อก็บอกแล้วว่าจุดแดง
อ๋อเอสที ก็คือบทเออถูกแล้วถูกแล้วอ่ะท่านผู้เจริญแถวแถวนี้เราอาจจะเจอเครื่องเรือก็ได้นะท่านผู้เจริญ
นั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดินหาหน่อยนะครับผม
ครับผม
ระวังขวดด้วยนะท่านผู้เจริญ
เฮ้ย
เฮ้ยบอส
เออเดี๋ยวตกใจโอ้ยโอ้ยเนาะ
โอ้โห
โอ้
ตั้งใหญ่
ย
ที่เงียบไปห้านาทีกี้ไม่ใช่เลยกูพักเบรกอยู่ กูนี่เราเพื่อนผู้เจริญกูพูดจะเข้ายังไงนะผู้เจริญมาบ่อยเลย
อึ๊บ เดี๋ยว
มาบ่อยเหลือเกิน
กูหาจังหวะอยู่แล้วกูก็ไม่ได้ดูไงกูก็เล่นไม่ได้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเครื่องเหรอครับ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
หลังบอร์ดมีที่เข้าไหมครับ
โอ้โหลุงแม่ง ไอสัตว์สนุกอยู่คนเดียวเลย
เออเออ
เงียบเงียบมาต้นผาน
เอ้ย
เออ
แม่งบันอยู่คนเดียวเลย
อ๋อ ถังน้ำมันดิครับรออะไรอ่ะ
น้ำมันครับท่านผู้เจริญ
แล้วมีเครื่องเครื่องเครื่องเรืออีกปะ
ครับผม
เออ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 มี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 หัวสั่นครับข้างหลัง นั่นไงนั่นไงพี่บอกหนูแล้วหัวสั่นถ้าพูด
ท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญท่าน
อุ้ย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 ไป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 
เจริญแลนอันเดอร์แลนอันเดอร์แลนนะอันเดอร์แลนนะ
ดีนะกูไม่กรีด
ไปไปไป
ท่านผู้เจริญครับมาทางพีครับ
ซ้ายมือซ้ายมือมีซ้ายมือมีอะไรให้ฟัง
มีกระต๊อบครับ
ระวัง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 เหยียบ
แก้ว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 
ลุงเหยียบแก้วทำไม
โอ้
ท่านผู้เจริญมันไม่เรียกแก้วมันเรียกขวด
เออ ก็ขวดแก้วนั่นแหละครับผม
มันก็คือๆกันนั่นแหละ
เอาคุณเอาคุณคุณเอาสักอย่างแก้วหรือขวด
ขวดแก้ว
เออ ขวดแก้ว
ไม่ขวดก็ขวดแก้วก็แก้ว
นั่นนั่นมันมีมีอะไรมีอะไรอยู่บนป้ายหลุมศพเนี่ย
กระซางกระซางกระซาง
โอ้โหเกือบเดินไปดูแล้ว
เฮ้ยฟิวอะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ฟิวเหรอ
โอ้
เก็บดิ
เฮ้ยถามจริง
เออ สโกฟิลอ่ะ
เฮ้ยน้ำมัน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 
มีน้ำมันด้วยอ่ะ
ไหนไหนอะ
ผมเก็บ เก็บแม่งเลยใครเก็บ
นี่ไงเนี่ย
มีโน้ต
ใครเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุดม
เออผมมี
ผมขออ่านโน้ตอุดมหน่อย
ผม ผมมีสองอัน
มันบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกูที่เลคซิตี้
อ่า
มัน มันเอ่อมันจะพยายามจะไปที่ ดอนหวาย
ไม่เป็นไร
มันจะพามันไปที่ ที่ตกปลาที่ตกปลาที่ตกปลา
เดินออกมาเลย ที่ตกปลาอือหือ
เออเออแค่นั้นผมกลัวคุณ
ก็ต้อง
ไป
ทิ้งผม
ก็ก็ต้องลงน้ำข้างล่างดิข้างล่างนี่เป็นน้ำนี่
ไปไปไป
ใช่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 
เออ พื้นที่ต่ำมันก็ต้องมีน้ำขังดีวะ
ใช่แล้วท่านผู้เจริญ
ใช่
เออ
ต่อด้วยไปด้วย
โอ้
ยัง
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 โอ้โห
ดีจังเลย
แหน
ไปโดนตัวไหนมาเนี่ยฮะ
นี่แหละท่านผู้เจริญนี่คือที่ที่เราตามหา
อ่ะ
เราจะตกไปตายห่าไหมครับท่านผู้เจริญ
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
โอเคกูว่าพวกเราไม่ใช่คน
โอ้โห
โคตรแหกกฎฟิสิกส์
เออ
พวกเราไม่ใช่คน
อ่ะเออเราไม่ใช่คนใช่เราได้ตายไปแล้ว
เออเออ แม่งปีนหน้าผาได้ด้วยเออเอาดิ
ใช่
เฮ้ย
เราเราได้ตายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยศพดิ้นได้เนี่ยเมื่อกี้ยังขยับอยู่เลยอะ
มัน ศพเดินได้ข้างหลังไงไหมน่ะศพเดินได้น่ะเดิน
ผม ผมผมเจอกระต๊อบแล้วท่านผู้เจริญ
เฮ้ย เฮ้ยมันดิ้นได้จริงว่ะเฮ้ยมันดิ้นได้จริงว่ะ
มันดิ้นได้ดูดิเขายังไม่ตายนะเนี่ย
โอ้ยดุกดิก ใช่เปล่า
เออ
เออท่านผู้เจริญครับมีน้องหัวน้องหัวสั่นด้วยระวังนะ
เชื่อดิ ครับ
บ้าเอ้ย
ถ้ามันแห้งก็วิ่งสิครับ
เฮ้ยท่านผู้เจริญ
ครับ
ว่า
เนี่ยครับ
เราได้ออกแน่นอน
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมเจอเครื่องเรือ แต่ผมจะไปยังไง
เฮ้ย
เอาว่ะ
เครื่องเรือ
ผมจะไปยังไงไม่ให้โซ่มัน
ผมไปเองผมไปเองผมไปเอง
โอเคโอเคโอเค
ผมไปเอง
เมฟเมฟเมฟ
ผมผมเองผมเองถอย
ค่อยๆไป
ไอ้เหี้ยใครปิดประตูดีนะเกือบเกือบ
ถอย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 ผมเอามาแล้วผมเอามาแล้วผมเอง
ลงน้ำลงน้ำท่านผู้เจริญลงน้ำ ลงน้ำลงน้ำมาทางนี้ท่านผู้เจริญ
โอเคครับลุง
แก อ้า
สวย
เฮ้ย
สวยสุด
เฮ้ย
สาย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 ตรงเรื่อยๆยาวๆ
ยอด
ไปดิวะไปดิวะ
ไปดูว่าไปดูว่าท่านพระจรูน
ไป
ยาวๆเลยท่านผู้เจริญ
ไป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 
โอ้โห
โอ้มันยืนหัวมันยืนหัวโด่งหัวเดเลย
ยืนรอกัน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัววิ่งอย่างเดียว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยนี่มันทุน โอ้โหแม่งแดงชิบหายเลย
โอ้โหโอ้โหเอออะ
แดงยิ่งกว่าเลขกูอีก
เดี๋ยว เหมือนเหมือน อะไรครับเนี่ย
ลุงแม่งมัน
โอ้
ลุงลุง
มันอยู่คนเดียวเลย
ลุง
โอ้ฮะ
ลุงมองขึ้นไปพระจันทร์เห็นไหมเห็นพระจันทร์ไหม
อ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
อย่าเรียกพระจันทร์กรุณาเรียกว่าเดอะอีเกิ้ง
ใช่ครับ
ไปไปไป
ห้างโลตัสติดกับไฮเวย์
เฮ้ยพระจันทร์
เออพอแล้ว
โอ้ย
เออ
มันจะขาวอะไรขนาดนั้น
คือผม
เนี่ยโหแล้วไม่ผู้สาวกูจีบเลยดิขาวมาดิก็ได้
ผมเกลียดผมเกลียดการที่แบบเล่นใหญ่อะแล้วคนที่จะเล่นต่อมันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เออ
โอ้ยพระจันทร์ฟ้ากินนวลของตองแท้
อ้า
โอ้
อ้า
โอ้
ย
ย
โอ
โอ้ย้
ย
บอกแล้วไอ้มันขาวขนาดกูนะกลมบอกกว่านั้นนะไอ
ทำไมมันนวลออกตองขนาดนี
โอ้ย
โอ้ยเป็นผู้สาวคน้ที่รูปคำรูปคำพอสู้คิกเนี่ยว่านางเนี่ยนะ
โอ้ ย
เอ
เออ
อบอกต้องสู้ไปเลยครับแก้มด่าก็มาแก้ม
อ่ะไป
โอ้
ไปไปไป เฮ้ย
โอ้โห
สุดเสียงว่ะ
นี่มัน
สุดเสียง
จัน พอพอมาดอกเดียวพอต้องจบคลิปแล้วนะหมดแรงแล้ว
ผมว่าเนี่ยน่าจะ part สุดท้ายละจริง
โอ
เออ
เอ้ย้นั่นไงท่าเรือนี่ไง
ย เออนี่ไงเรามาถึงแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เรามาถึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเราจะได้ออกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเราตีนคิงแล้วนะ
จริงคิง
เราเก่งเถอะวะ
เฮ้ย ไหนวะ
สำรวจสำรวจ
ไหนอะ
ก็
เฮ้ยเรือ
นี่ไงเรือ
เรือเรือ
เรือ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรือ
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 ใช่แล้วท่านผู้เจริญเราเจอเรือแล้วครับ
เรือ ผมว่า
ขึ้นเลย
ผมว่าเราจะรีบทำไมทั้งที่เราอยู่ที่ปลอดภัยเราก็นั่งคุยกันก่อนดีวะรีบทำไม
กูขึ้นเลย
อ่าโอเค
เออ
ถือว่าดีครับท่านผู้เจริญ
อ่าฮะ
เออผมว่าเราก็นั่งเจรจากันก่อนนะ
โอเคมา
อ่ะ
ใครใครเก็บใครเก็บเครื่องไว้ใส่ใส่เครื่องก่อนดีกว่า
โอเค
อ่ะอ่ะผมผมอ่ะ
อ่าเอาเครื่องไปใส่อย่าเพิ่งใส่ แล้วก็เออเดี๋ยวนะใส่เครื่อง
ถ้าผมลั่นแล้วผมไปคนเดียว
มันมันไม่ไปมันไม่ไปใส่เครื่องใส่เครื่อง
กูรอกูรอเลยกูรอเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่ะผมใส่น้ำมัน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
อ่ะเรียบร้อยอย่า
อ่าอ่ะ
เฮ้ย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 
โอเค
เฮ้ยทำไมมันดังอ่ะ
เออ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 มันดังอ่ะ
ทำไมมันดังจังอ่ะ
มันดังไง
เออ
เนี่ยแล้วเราก็เลื่อนคันโยกเนี่ยเราจะไปแต่ว่าเรายังไม่ไปไง
อ๋อ
อ่ะเอายัง
ท่านผู้เจริญ
อ๋อยังยังยัง
คุณทำไมเสียงมันดังไป
ว่า มันต้องมีใครสักคนเว้ย อย่าไปสะกิดโดนนะโอเคไหม <laughs> ว่าก่อนด้วยกูว่าต้องมีคนมือบอลแน่ๆเลยวะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อนท่านผู้เจริญ
เออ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 
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยไททานิกเหรอวะ
โอ้เสียงมันดังโพด
เฮ้ย
เสียงดังขนาดนี้ผีไม่มาเหรอ
ไป เราเราไปกันดีกว่าท่านผู้เจริญ
ไม่มา
เออเราไปกันดีกว่า
ว่าคุณนั่งหน้าเลยคุณนั่งหน้าเลยคุณยืนหน้าเลย
ผม อ่ะ
ในที่สุดในที่สุดเราก็จะได้ออก
ไปไปขับไปไป
อ่า
จากที่
ไป
อ่าอ่า
นี่สักที
ไปไปข้างหน้าไปปุ๊บ
อ่ะ
เออไปนั่งหน้าเลย
อ่า
ลุงเลือกคันโยกเลย
นั่งหน้า อ่ะ
อ่าผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บผมขึ้นราคาแป๊บนึง
อ่า
อ่าโอเคโอเค
ติ
จับจอง
โอเค
วติวติวติว
จับจองจับจอง
อ่า
ติว
เออไปไปจับจองจับจองเอาละเตรียมตัวนะ
ไปท่านผู้เจริญโอเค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 
เออไปไป
ไป
โอเค
โอ้ขันยก
อ๋อมันมีเวลาด้วยท่านผู้เจริญ
เอาว่ะ
อุ้ย
แล้วถ้าตอนนี้เขาบอกว่า
แล้ว แล้วระหว่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
ใช่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เสียงมันดังจังอะ
เออมันดังเกินข้างหน้า
มันดังเลยแบบไม่ได้ยินเสียงเพื่อนแล้วอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะถ้าดังขนาดนี้แล้วก็ ไม่มาใช่ไหม
อะไรนะ
อีกไม่นาน
ฮะ
ลุงอยากกินต้มไก่
ฮะบอแมนบอแมนบอเดี๋ยวว่า
อีกไม่นานสการเลยนะ
อีกไม่นาน
เฮ้ยไม่ใช่ เป็นบนสวน
เฮ้ย
เย้
เอ้าทุกคนโชคดี
เอา เอาลุงเนี่ย
ไป
เอา ลุง
เดี๋ยว
ไป
ลุง อะไรล่ะ เอาตาย
อ้าวทำไมมันขึ้นว่ากูตายฮัลโหล
ไล่คนเดียวไล่คนเดียว
เดี๋ยวหรือว่าเมื่อกี้มันให้เราไปกดกันทุกคนวะ
ไม่ใช่
ไม่ผมว่าต้องนั่งในเรือป่ะวะ
เออ
ตาย เอา
พีค
ลุง
เฮ้ย
อันนี้พีคจริงพี่
เฮ้ย ผมรู้แล้วพวกคุณน่ะแม่งตายตั้งแต่แรกใช่ปะ พวกคุณ
อ่า
คุณเป็นผีใช่ปะ
ท่านผู้เจริญ
โอ้โห
ท่านผู้เจริญเราตาย
ทำไมมันหักมุมจังวะ
ไอ้เหี้ยไปคนเดียวเฉย
เอ้ย กูเพิ่งรู้ว่ากูตายไปแล้วเหรอเนี่ย
พวกคุณน่ะตายแล้วคุณเป็นวิญญาณที่นี่คุณออกมาไม่ได้คุณไม่รู้เหรอ
โคตรอย่างพีคเลยท่านผู้เจริญ
เออ อะไรครับเนี่ยเขาไปคนเดียวเฉยเลย โอเค
โอเคเจอกัน part หน้าทุกคนเพื่อนๆ
อย่างน้อย
ครับผม
ขอบคุณครับ
เออออกออกได้คนนึงก็ถือว่าออกได้หมดเลย
โอเค ไม่จริงๆเราออกกันหมดแล้วเราตายกันยังไงกูงงมาก
เออ อะไรครับเนี่ย
ก็ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้
เออ
ไอ้ยังต้องนั่งบนเรือนะนั่งหน้าเรือไม่ได้ตาย
เออ
เออ
ไม่ได้ตายเออเรือชนตาย
ตายตายตาย ห้ามเกเรอ่ะเขาไม่ให้เกเรอ่ะ
โอ้